สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาสองห้าหกแปดจ้า
มีมาฝากพี่น้องเฮาจากตัวจากรายการครับวันนี้
มื่อนี้มีสามตัวสามรายการกันเลยจ้า
นะครับพี่น้องขออนุญาตนะครับมาแต่เว้นจักน้อยครับวันนี้นะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับวันนี้
จ้า
นะครับฝนตกทั้งวันเลยครับพี่น้อง นะครับสวยๆงามๆนะครับมาฝากสามรายการมื้อนี้ นะครับผม มีทั้งแม่ท้องนะครับแม่ลูกนะครับผม
แม่นจ้า
ครบเลยครับพี่น้องเอาที่ตั้งคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเลยจ้า
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้จ้า
แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะครับผม
แม่นจ้า
เอาโปรโมชั่นคอเขาให้พี่น้องนะครับ
โปรโมชั่นเฮามีมาใหม่แล้วจ้ามีแถมหมากกะลิงจ้าแล้วก็แถมเสื้อโปรโมชั่นใหม่มีจำนวนจำกัดนะจ้าแถมเสื้อให้พร้อมจ้า
นะครับผม นะครับพี่น้องแล้วก็บริการจัดส่งฟรีฮอดหน้าคอกครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผมตรงปกแน่นอนครับพี่น้องนะครับมารับชมนะครับพี่น้องรายการแรกของเขานะครับตัวที่หนึ่งตัวนี้ สวยงามมากเลยครับพี่น้องขาวจั่วนะครับผม เอาขอรายละเอียดนะครับผมตัวแรกให้พี่น้องมาฟังนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นสาวท้องแรกจ้าโตเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของหงขาวจ้า
นะครับ
สถานะตอนนี้ท้องกับโก้เมืองเพชรได้เจ็ดเดือนแล้วจ้า
นะครับพี่น้องแม่สาวท้องแรกนะครับผม
จ้า
ผู้ใดหาครับพี่น้องสวยงามมากเลยครับตัวนี้ลำโตลำคิงนะครับผมสวยนะครับผมหนาซาใหญ่ดีนะครับนางนาเนี่ยครับพี่น้องสูงเท่าใดก็ครับ
จ้า สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้า
นะครับร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องแม่สาวท้องแรกนะครับผมได้ฟันไปครับตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะจ้า ในฟันคู่หนึ่งจ้า
นะครับผมฟันแท้หนึ่งคู่
แม่จ้าเบิ่งกันให้สุดๆเลยจ้า
นะครับผมตัวนี้ครับพี่น้องสวยงามมากนะครับพี่น้องผู้ใดกำลังหาไปเลี้ยงนะครับผมพันธุกรรมมาดีทั้งโตเพิ่นและอยู่ในท้องนะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องเบื้องท้ายนะครับเบื้องคอครับพี่น้องคือว่า smooth สมบูรณ์นะครับพี่น้อง เป็นควายงามนะครับควายเผือกงามที่เบื้องง่ายมากๆเลยครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับผมนะครับเอาไปพัฒนาสายเผือกนะครับผม
จ้า
นะครับตัวนี้ขาวสะอาดจั่วเลยครับพี่น้อง
แม่จ้าแทบจะไม่มีกัดเลยจ้า
นะครับสวยงามครับพี่น้องราคานะครับสู้พี่น้องครับไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ราคาเกษตรกรครับพี่น้องเขาต่อรองกันได้คือเก่า
จ้า
นะครับที่สำคัญครับกินนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับหน้าตาสวยเนาะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาจะจัดของเพิ่น นะครับหน้างามมากเลยครับพี่น้องควายตัวนี้นะครับผม หัวโหนกนะครับกระโหลกใหญ่นะครับวงเขาที่งามนะครับพี่น้องนะครับเป็นควายเผือกที่หนานะครับพี่น้องหนาลึกนะครับผมชัดเจนนะครับพี่น้องให้เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นนะครับจมูกแทบสิบ่มีกะเลยนะครับ
แม่นจ้ะมีอยู่สองสามตุ่ม
นะครับพี่น้อง นะครับผมสวยงามนะครับกระดิ่งหัดคอเลยครับพี่น้องคอใหญ่แหงนะครับเอิกมะพร้าวครับพี่น้องเบิ้งครับแข้งขากระดูกเล็บนะครับสวยงามนะครับผมปล่อยเป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเขาเบิ้งกันเลยครับผม
กินหญ้านี่ดีดีเลยจ้ะ
นะครับสวยงามครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับผมพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องบ่ควรพลาดนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับให้เบิ้งท้ายเบิ้งหางลำตัวเนี่ยคิงเพิ่น ตัวนี้ถือว่าครบเครื่องนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับนะครับเบิ้งครับพี่น้องท้ายหางเพิ่น สวยงาม นะครับชมพูนะครับสะอาดดีครับพี่น้องนะครับงามเลยครับผมจูงขึ้นมาพี่ก็ได้ครับ
มาลูกมา
นะครับกินยานี่สุดยอดครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยครับ นะครับผู้ใดหาอยู่ด้วยครับพี่น้องเอาจัดทางามๆพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผมเดี๋ยวมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องมาฟังนะครับผมผู้ใดมักนะครับของนะครับเผือกนะครับสายงามๆนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเอารายละเอียดตัวนี้อีกรอบนะครับบัดนี้
จ้ะรายละเอียดเพิ่นเป็นสาวท้องแรกจ้ะโตเพิ่นนี่เป็นลูกหงขาวจ้ะสถานะตอนนี้เพิ่นท้องกับโก้เมืองเพชรได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ครับผม
<coughs> ราคาก็เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี่ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
มีรถจัดส่งให้ฮอดหน้าคอกเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาถามเลยครับผมนะครับรับประกันว่าตรงปกแน่นอนนะครับพี่น้อง
จ้ะ
สวยงามมากครับพี่น้องนะครับ ตัวแรกผ่านไปครับพาไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
มาชมครับพี่น้องนะครับกับรายการที่สองของเขานะครับคู่นี้รายละเอียดเพิ่นนะครับ
จ้ะ รายละเอียดเป็นแม่ท้องแม่ลูกจ้ะแม่ลูกแม่ท้องจ้ะซื้อสองได้สามแล้วจ้ะ
แม่เพิ่นสูงไรเป็นไหนครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบหกบวกลบจ้ะ
ครับพี่น้องได้ยาวได้สูงเลยครับแม่เพิ่นนี่ นะครับผมลูกตัวที่ใดของเพิ่นนี่ครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นนะจ้ะเป็นลูกสาวของเพชรตะวันอายุสี่เดือนกว่าจ้ะ
นะครับในท้องนี่ครับบัดนี้
ในท้องเป็นท้องเพชรสยามจ้ะท้องเพชรสยามสองเดือนจ้ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม
<coughs> แม่จ้ะตรวจท้องให้เรียบร้อยจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งครับโคมนี่สุดคุ้มเลยครับพี่น้องไว้ยังสดๆนะครับพี่น้องนะครับเพราะหูจักพันธุกรรมแม่เพิ่นบ่ครับนี่
โตแม่เพิ่นนี่เพิ่นว่ามาเป็นลูกช้างอุดรนะจ้ะ
นะครับผมหน้าเดียวก็พอเป๊ะเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
นะครับผู้ใดหานะครับแม่พันธุ์ดีส่งลูกอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องมีผลงานได้เห็นชัดเจน
จ้ะ
นะครับอันนี้ขนาดได้สี่เดือนนะครับแข้งขายาวมากเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
นะครับกายเครื่องแม่ไปแล้วครับลูกสาวคนนี้นะครับพี่น้องหน้าสวยๆนะครับพี่น้องพลังน้ำนมสุดยอดเลย
จ้ะ
นะครับส่งลูกดีๆแบบนี้นะครับคมท้องคมนี่ ราคาเปิดแบงค์พี่น้องเขานะครับ
ราคาก็เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี่ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้องราคาเปิดคือเก้านะครับผม
แม่จ้ะ
มีงบมีทุนเท่าไรครับพี่น้องคือเก้าครับโทรมาต่อครับผม
จ้ะ
ราคาขึ้นอยู่กับเฮาเว้ากันเนาะครับ
แม่จ้ะ
มีหม่องแบ่งนะครับหม่องปันให้ไปเลี้ยงสุดโตนะครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาแม่เพิ่นนะครับพี่น้องสวยงามมากครับหน้าคมนะครับ
จ้าหนาเดียวกันพ่อกับพ่อสร้างเลยจ้ะนี่
นะครับอัตลักษณ์ควายไทยครบนะครับพี่น้องนะครับเขากันซ้อนงามๆนะครับพี่น้องเอิกมะพร้าวแข้งขายาว นะครับ สวยอัตลักษณ์ควายไทยครบเลยครับแม่เพิ่น นะครับที่สำคัญครับการจ่ายลูกบ่ธรรมดาครับพี่น้อง
จ้า
นะครับถือว่าเป็นทายาทควายยักษ์ควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่คือลูกสาวเพชรตะวัน
จ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งครับแข้งขา นะครับเนื้อหนังถ่ายโด่งแห้งครับพี่น้องลูกสาวคนนี้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับบันท้ายสวยๆนะครับพี่น้อง นะครับผมจูงไปทั้งพุ่นให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับบัดนี้
เหยื่อก็หลายหลายจ้ะพี่น้องนี่ฝนตกไหมไหมมันจืด
นะครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหางครับพี่น้องนะครับกับลูกสาวเพิ่น นะครับสุดยอดเลยครับผม
มาลูกมา
นี่ครับพี่น้องผู้ใดหานะครับผมเป็นควายแม่ลูกนะครับแม่ลูกแม่ท้องนะครับผลงานดีๆทรงลูกชัดเจน
จ้ะ แม่จ้ะ
นะครับสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องอยากให้ได้ไปเลี้ยงนะครับผมถือว่านะครับพี่น้องเขาเริ่มต้นไม้ก็ถือว่าคุ้มเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะสุดตั้งฟาร์มได้เลยจ้ะ
นะครับเลี้ยงอีกก็โดนครับพี่น้องลูกเพิ่นก็เป็นโตเป็นคาไม้นะครับผมนะครับอยู่ในท้องก็สิออกมาอีกครับพี่น้องพันธุกรรมครบเครื่องนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับสวยงามมากๆนะครับผมคู่นี้ นะครับรายละเอียดนะครับให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนึงนะครับบัดนี้
จ้ารายละเอียดซื้อสองได้สามแม่ลูกแม่ท้องจ้ะลูกสาวเป็นลูกสาวของพ่อเพชรตะวันจ้ะเพชรตะวันอายุสี่เดือนกว่าจ้ะตัวนี้ลูกสาวเพิ่นนี่
ครับผม
ส่วนแม่เพิ่นสถานะท้องกับ เพชรสยามได้สองเดือนแล้วจ้ะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบจ้ะ
นะครับผม ราคาเปิดไว้นะครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้ที่ห้าโอ้หกหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
นะครับพี่น้องเป็นไงครับผมวัฒนต่อเลยครับนี่ไปแล้วครับพี่น้อง นะครับผมราคาเปิดหกหมื่นห้าพัน
แม่จ้ะ
นะครับมองขายพี่น้องว่าเท่าใดก็โทรมาเอาครับพี่น้องนะครับ
จ้ะ
นะครับบอกง่ายขายง่ายครับพี่น้องอยู่นี่นะครับปั่นให้ไปเลี้ยงสุดโตเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ให้พี่น้องเขาได้ควายพันธุกรรมดีๆแบบนี้ไปเลี้ยงนะครับผมลูกเพิ่นไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> กันว่าชัดเจนยังขอเบิ่งกันเลยนะครับผม
แม่จ้ะ
หรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมทั้งรายนะครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับสวยงามมากครับพี่น้องแม่เพิ่นเป็นแม่ยาวและสูงครบนะครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ครับผมสวยงามมากๆนะครับผมเข้าไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาครับพี่น้องนะครับผมรายการปิดท้ายของเขาตัวนี้
จ้า
นะครับ รายละเอียดเป็นเลยครับ
ตัวนี้เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้าเป็นลูกสาวของพ่อก้าวเจริญจ้า
นะครับผม ส่วนสูงหลายเป็นไดครับตัวนี้
ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้า
ครับพี่น้องอายุเพิ่นหลายเป็นไดครับ
อายุหนึ่งปีสี่เดือนจ้าตัวนี้
นะครับผมส่วนสูงมาเกินอายุเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับเป็นควายที่แข้งขานะครับพี่น้องลำโตนะครับสันหลังตรงนะครับบั้นท้ายหางสวยๆเลย นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องหางกับท้ายเพิ่น นะครับตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าชัดเจน นะครับเพราะหูจักพันธุกรรมแม่เพิ่นว่าครับ
แม่เพิ่นเป็นสาวเพชรอุดรที่สูงร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกเลยจ้ะ
นะครับตัวนี้จังได้ก็เกินแม่ครับพี่น้องเพราะว่าอายุเพิ่นนะครับจำนี้ความสูงก็มาดีแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องหน้าตาสวยๆครับแข้งขาดี นะครับพี่น้องเบิ้งลายตรงนะครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นอัตลักษณ์ไว้ไทยครบนะครับ
จ้ะ
สวยงามครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดหาอยู่ครับผมราคาเปิดให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
คือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าตัวใดก็ต่อได้คือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับสวยงามอีกตัวหนึ่งเลยครับพี่น้องนะครับผม นะครับหน้าตานะครับหัวกระบาลใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นะครับเขาเปิดดีนะครับค้นเขาใหญ่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคออ่องถุงน่องขาวชัดเจน
จ้ะ
นะครับผมกำไลขาดหน้าหลังมีทั้งคูเลยครับพี่น้อง นะครับเบิ้งรอบๆตัวเพิ่น นะครับ ครบเครื่องนะครับพี่น้องตัวนี้ควายงามอีกตัวหนึ่งเลยครับพี่น้อง
จ้า แม่จ้า
นะครับเบื้องไทยเบื้องหางสวยครับว่ามีตำหนิไส้เนาะครับ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้า
นะครับพาเพิ่นยางจากน้อยนะครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับ
ฝนก็ตกดีดีจ้าพี่น้องตกเช้าตกแลง
จื้นคักขนาดครับพี่น้องนะครับเบิ้งเลยครับพื้นที่เฮานะครับอันนี้คือน้ำเลยครับพี่น้องอยู่ข้างคอกควายนี่ นะครับอีกจังน้อยก็สิท่วมคอกควายแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับเบิ้งเอานะครับความสวยงามนะครับมีให้ครบเลยครับตัวนี้
จ้า
ผู้ใดมักควายงามๆนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับตัวนี้นะครับทวนรายละเอียดให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
จ้าตัวนี้เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้าเป็นลูกสาวของพ่อก้าวเจริญจ้าอายุหนึ่งปีสี่เดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้า
นะครับ
ราคาเปิดไว้ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
ราคาต่อรองกันได้คือเก่าครับ
แม่นจ้า
นะครับมีเงินซ้ำใดครับพี่น้องก็โทรมาต่อเอาครับผมนะครับมองเปิดซื้อๆได้อครับพี่น้องคือเก่าครับผมอยู่นี่นะครับมองเปิดว่าเป็นมองขายนะครับแต่ตามงบตามทุนพี่น้องเขานะครับผมคันพอไปได้เขากับแบ่งให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงสุดโตนะครับ
จ้า แม่นจ้า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผู้ที่มาเบิ้งนะครับผมหรือว่าผู้ที่สร้างไปนะครับก็รับรองว่าถือใจนะครับพี่น้องนะครับผมเพราะว่าเขาประกันตามนี้ให้ครับพี่น้อง
จ้า
คือสวยงามตามปกแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับมื้อนี้
จ้าก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยนะจ้าควายงามราคาเกษตรให้พ่อเพชมคือเก่าละจ้า
นะครับผมมื้อนี้มาสามรายการ
จ้า
นะครับมักตัวได้เรียกกันเลยครับพี่น้องนะครับผมรายการที่หนึ่งที่สองที่สามครับผมจัดให้ได้ทุกราคาเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมให้คือเก้าเหมือนเดิมครับมื้อนี้เก้าคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า